อย่าลืมกด subscribe แล้วแตะที่กระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องปาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายพี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะคะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะ ก็ขอบพระคุณทุกช่องทางนะคะ ที่ติดต่อติดตามกันทุกยอดวิวเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆจริงๆ สำหรับวันนี้นะคะ น้องปานำอีกหนึ่งรุ่นค่ะมารีวิว อยากจะบอกว่าสวยงามมากๆ สายมูต้องไม่พลาดนะคะ เป็นของขวัญของมงคลแทนใจได้เลย ยิ่งช่วงนี้ใกล้จะเทศกาลปีใหม่แล้วเนาะ ก็สามารถบูชานะคะ ของพร้อมส่งแล้ว ตามด้านหน้านี้ที่เห็นในคลิปเลยนะคะ สำหรับรุ่นนี้ค่ะ เป็นสร้อยน้ำเต้าสีหยกน้ำผึ้งนะคะ โคตรเศรษฐี ครูบาแบ่งวัดบ้านตโนดที่จังหวัดนครราชสีมาอีกหนึ่งเกจิคณาจารย์นะคะ อืม ถือว่ามีลูกค้าเนี่ยมาบูชาอยู่เรื่อยๆเลย สำหรับรุ่นนี้อย่างที่บอกค่ะ เป็นสร้อยนะคะ พร้อมห้อยเลยก็ว่าได้ ซึ่งน้ำเต้าเนี่ยเนาะเขาก็จะมีความหมาย มีพลังนะคะ เรื่องโชคลาภ ความอุดมสมบูรณ์ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็อายุยืนยาวถือว่าเป็นโชคของจีนเลย นี่น้องปานำมารีวิวให้ชมนะคะ มีกล่องนะ มีเลข มีโค้ดชัดเจนนะคะ มียันนะคะ ด้านหลังด้วย ก็ถือว่า ถือว่าช่วยดูดซับสิ่งดีๆนะคะ ช่วยนำพาสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ขับไล่สิ่งอัปมงคลและเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลนะคะ ให้แก่ผู้ครอบครองสวมใส่ด้วย ด้านหลังเป็นยันนะคะ สวยงามมากๆ นอกจากนี้ก็ยังมีความหมายถึงการเก็บรักษาทรัพย์สินเนาะ อืม แล้วว่าแล้วก็ความปลอดภัยจากพยันตรายอันตรายต่างๆได้ ก็เป็นสีหยกน้ำผึ้งนะคะ สวยงามเข้มขลังอธิษฐานจิตโดยครูบาแบ่งนะคะ ที่วัดบ้านตโนดถือว่า เป็นพระเกจิที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นเทพสาริกาแห่งที่ราบสูง เป็นเลิศในเรื่องเสน่ห์มหานิยม โชคลาภไม่ขาดสายเช่นกัน ก็พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ เดี๋ยวทักทายติดต่อสอบถามน้องปากันได้อีกทีนึงเนาะ ก็มาพร้อมกล่องค่ะ กล่องคราฟสวยงามเลย ถือว่า เป็นเป็นสิ่งของมงคลเนาะแทนใจได้นะคะ ห้อยหน้ารถก็ได้นะคะ สามารถนำไปบูชาติดตัวคล้องคอได้เลย เพราะว่าเป็นสายสร้อยเนาะ ก็สีหยดหยกน้ำผึ้งนะคะ สวยงาม นี่ ก็ก็จะมีพระโพธิสัตว์กวนอิมด้วยน้องปาหยิบติดมา แต่อันนี้เป็นน้ำเต้านะคะ พระโพธิสัตว์กวนอิมสีหยกน้ำผึ้งเนี่ยจะเป็นของหลวงพ่อเมียน ส่วนรุ่นนี้จะเป็นของครูบาแบ่งนะคะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สวย ก็สามารถนำไป ให้เป็นของขวัญเนาะไม่ว่าจะของขวัญเทศกาลใดๆก็แล้วแต่นะคะนี่ มาในกล่องคราฟสวยๆเลย ก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ช่องทางการติดต่อไว้ให้ที่คอมเมนต์นะคะ จะปักหมุดเอาไว้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะ ก็มีอีกหลากหลายรุ่นนะคะ เดี๋ยวจะนำมารีวิวให้รับชมกัน ถ้าเกิดท่านใดสนใจรุ่นนี้ ติดต่อน้องปาได้เลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ